สวัสดีครับ ผมเอ็ดวินนะครับ ก็เป็นตัวแทนจากทีม Attack All Around นะครับ ก็ความรู้สึกนะครับที่เราได้เป็นตัวแทนประเทศไทยนะครับ ไปแข่งระดับเอ่อ Southeast Asia นะครับ หรือว่า PointBlank SEA นั่นเองนะครับ ก็พวกเราดีใจมากครับ แล้วก็แน่นอนว่าเราเคยผ่านรายการนี้มาแล้วนะครับ ฉะนั้นก็พวกเราก็จะทำให้เต็มที่ แล้วก็แน่นอนว่าเราจะทำให้แฟนๆเราไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ไงก็ฝากขอกำลังใจจากแฟนๆ Attack All Around ทุกคนด้วยนะครับ ก็ฝากเชียร์พวกเราด้วยนะครับ รับรองว่าพวกเราจะทำผลงานรอบนี้ให้ออกมาอย่างดีด้วย line up ชุดนี้นะครับผมนะครับยังไงก็ฝากเชียร์พวกผมด้วยนะครับ ในวันที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนี้นะครับ รับชมได้ที่ช่องทาง YouTube PointBlank Thailand นะครับ แล้วก็พวกเราสัญญาครับว่าจะป้องกันตำแหน่งแชมป์นี้ให้ได้ครับแล้วเจอกันครับ